พบกับพี่บุรวียมจินดานะครับ สวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ประเด็นวันนี้นะครับ สสเพื่อไทยเฉางาบหัวละ ห้าสิบ ล้านบาท โอ้ ยังไงฮะครับ
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ต้องโทษรัฐบาลด้วย ที่จริงผมพาดหัวขึ้นหัวว่าอย่างนี้รัฐบาลสสเฉา เรื่อง ใหม่คืองาบหัวละห้าสิบล้าน อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องใหม่ถ้าคณะรัฐมนตรีไม่มีส่วนร่วม ไม่มีทางจะงาบไปได้และโดยเฉพาะสสพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยมีสสทั้งหมดเนี่ยนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
ประมาณร้อย อืม
ในหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นบัญชีรายชื่อยี่สิบเก้า และเป็นสสเขตประมาณหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามคนหลังสุดที่ได้จากพิษณุโลก แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยปปช.เขารับไว้เป็นคดีแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจากการประชุมของปปช.เมื่อวันที่สี่มิถุนายน สัปดาห์ที่แล้วรับไว้เป็นคดีแล้วนะครับ เขาเรียกขบวนการโกงงบของพรรคเพื่อไทย
อืม
จัดงบสสให้กับพรรคเพื่อไทย
โอ้
งบประมาณถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ทั้งหมด สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ โครงการ งามหน้าไหม งามหน้าไหมแบ่งให้กับสสเขต แห่งละห้าสิบล้านห้าสิบล้านเอาไปทำเอาไปทำโครงการน้ำ ไม่รู้น้ำอะไรที่ไหนอะไรยังไง คือไอ้โครงการสสเนี่ยแต่ก่อนเคยมีเขาเรียกงบสส แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วสสมีหน้าที่นิติบัญญัติเท่านั้น ผมอยากจะถามพี่น้องประชาชนณวันนี้พี่น้องรู้ไหมว่านายกมีหน้าที่อะไร
ถามว่านายกมีหน้าที่อะไร เท่าที่รู้รู้คือหน้าที่หลักคือแต่ละแต่แต่ไปเมืองนอกไปใช้เงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็ข้ออ้างคือไปโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์แต่ไม่ได้เชี่ยอะไรกลับมาสักอย่างเลย นอกจากผลาญเงิน แล้วก็แต่ละแต่แต่เหมือนเหมือนน้าสาวอะฮะ ไปเมืองนอกเยอะแยะ แต่ไม่ได้ผลงานอะไรเลยนะฮะ
อืม เขาถึงเขาถึงนินทากันไงประชาชนเขาถึงนินทาไง
อันนี้คือ
ว่าเป็นรัฐบาลที่ขาดความรู้ความสามารถ ขาดเจตจำนงในการที่จะแก้ปัญหาให้กับบ้านเมือง ไม่มีความรับผิดชอบหาอะไรเลย เศรษฐกิจล้มเหลว มันล้มเหลวจริงหรือเปล่าผมมานินทาผมมาด่าผมมาว่าผมมากล่าวหรือเปล่ามันเป็นเรื่องจริงว่าเศรษฐกิจล้มเหลว แต่งตั้งรัฐมนตรีแต่ละตัวไอ้แต่ละคนนี่คุณขอมาทั้งนั้น ขาดภาวะผู้นำ แล้วก็ปล่อยให้พ่อชักจูงจะชักจูงอีกสักกี่วันนะมะรืนนี้ก็เจอแล้วครับ ทุจริตคอร์รัปชัน นี่คือมันมาจากเรื่องนี้ มันมาจากเรื่องนี้คุณเอาไปทำอะไรคนละห้าสิบล้าน
แล้วตอนนี้เนี่ยที่คนอยากรู้อ่ะพี่บุรวีแถลงละเอียดหน่อยสิว่ามันไปแจกงบยังไงสสเพื่อไทยคนละห้าสิบล้านเนี่ย
คืออย่างนี้มันแจกงบอย่างนี้
มันเป็นยัง
คนที่เอาเข้าไปคณะรัฐมนตรีนี่ เขาเป็นรัฐมนตรี ชื่อประเสริฐจันทรรวงทองเป็นคนอนุมัติเอาเข้าสู่คณะรัฐมนตรี เพื่อขออนุมัติเงินให้กับสส คนละห้าสิบล้านบาท นะคนละห้าสิบล้านบาท จำนวนประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสามคนสิบสามสหนึ่งร้อยสิบสามสส นะ อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะไม่ใช่เรื่องเก่าที่ผมจะเล่าเมื่อกี้เล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกคนเบื่อ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่คุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ย นะ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าวเนี่ยนะเป็นคนเสนอเข้าคณะรัฐมนตรี เป็นเงินถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เรื่องนี้อยู่ในปปช.แล้วมีการแถลงออกมามีสื่อหลายช่อง วันนี้มีสื่อหลายช่องออกข่าวเรื่องนี้ บอกว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ ผมอ่านให้ฟังอีกทีดีกว่า จะได้ชัดๆเดี๋ยวจะหาว่าไป ใส่ร้ายเขาในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เอาย่อหน้าเดียวย่อหน้าที่สอง ของรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรไทยฉบับสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บอกว่าอย่างนี้ย่อหน้าเดียวเท่านั้น ในกรณีที่สสหรือวุฒิสมาชิกเนี่ย มีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา เห็นว่ามีการกระทำที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติตามวรรคสอง ให้เสนอความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาและศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่รับความเห็นดังกล่าวในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่ามีการกระทำที่ฝ่าฝืนตามบทบัญญัติที่ว่านี้ ถ้าผู้กระทำการดังกล่าวเป็นสสเป็นวุฒิสมาชิก ให้ผู้กระทำนั้นสิ้นสุดสมาชิกภาพ นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ชัดเจนเลยครับ ชัดเจนเลย เรื่องนี้ชัดเจนเลยแล้วคนที่เสนอเข้าไปในคอรอมอ ผมว่าดีไม่ดีติดคุกติดคุกกันทั้งพรรคอ่ะงานนี้ เพราะคณะกรรมการปปชรับเรื่องไว้แล้ว เมื่อวันที่สี่ ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์หน้านั้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ มันเป็นโครงการที่เขาให้ไปใช้งบประมาณเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำ ผมถามว่าทรัพยากรน้ำเนี่ยสสไม่มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ตามรัฐธรรมนูญ หน้าที่บริหารราชการแผ่นดินเป็นหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆโดยผ่านคณะรัฐมนตรีไปสู่กระทรวงทบวงกรมต่างๆเมื่อคุณเอางบห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้านไปให้สสไปแจกสสหวานขอแรงสิครับ คุณจะไปทำน้ำสักเท่าไหร่เหลือเข้ากระเป๋าเท่าไหร่แล้วใครจะตรัสรู้ได้ นี่คือวิธีการฉกฉวยผล ฉกฉวยผลประโยชน์ จากงบประมาณแผ่นดินหรือเปล่า บ้านนี้เมืองนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ ทำไมคุณไม่เห็นใจประชาชนบ้างตาดำๆ ซึ่งเขาอดมื้อกินมื้อไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อทำไมคุณทำกับเขาอย่างนี้ นโยบายคุณทำไม่ได้เลยคุณมามาฉกทีละนิดมาหน่อยทีละหน่อย คราวที่แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน ล้าน ที่เอาไปแจกคนละหมื่น เจ็ดสิบนโยบายของคุณเนี่ย เสนอมาใช้เงินสามล้านล้านมันไม่มีหรอกไอ้สามล้านล้านน่ะ นะสามล้านล้านนะสามสิบเปอร์เซ็นต์มึงก็แดกกันสามสิบล้านเก้าแสนบาท แจกคนละหมื่นนี่คือคือการใช้สสไปใช้ซื้อเสียงหรือเปล่า เพราะเวลานี้เนี่ยคุณอยากจะยุบสภาตายโหงแล้ว แต่มันยุบไม่ได้เขาไม่ให้คุณลาออกเขาไม่ให้คุณยุบ ผมทราบข่าวว่าเขาไม่ให้คุณลาออกและเขาไม่ให้คุณยุบแล้วไม่ให้คุณหนีออกต่างประเทศตามเส้นทางธรรมชาติ
โอ้ ฟังจากพี่บุรวีพูดแล้วต้องแบบว่า โอ้ เขาไม่ให้รัฐบาลแพทองธารยุบสภาไม่ให้ลาออก โอ้ ยังไงฮะเนี่ย ยังไงยังไงพี่
คือมันยังมีข้อตกลงกันอยู่ตอนที่พี่แมวกลับมาตามดิวลับลังกาวี แล้วอยู่ๆคุณจะหนีเพื่อหนีคดีหรืออย่างไร เพราะคดีมันเยอะแยะไหนจะสามหมื่นห้าพันล้านคุณจะหนีไปไหน เขาให้คุณชดใช้นะ สามหมื่นห้าพันล้านเงินของธนาคารที่ต้องไปจ่ายเขาแล้วคุณเอามาเพื่อแจกคนละหมื่นละหมื่นนี่ก็มีความผิด ความผิดตามรัฐธรรมนูญที่คุณต้องกลิ้งคาสภาและความผิดตามกฎหมายอาญาด้วย แล้วไอ้ที่แจกสสคนละห้าสิบล้านนี่ก็มีความผิดตามกฎหมายอาญา นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นบอกให้พี่น้องประชาชนได้ตาสว่างกันบ้าง ที่คุณจะไปแจกอะแล้วที่มาของเงินตอนที่คุณทำหนังสือไปให้กกต.คุณบอกว่าที่มาของเงินประมาณการรายได้รัฐจะได้เพิ่มขึ้น แล้วมันเพิ่มขึ้นไหมทุกวันนี้ โรงงานปิดหนีไปหมดเก็บภาษีไม่ได้ภาษีที่จะเก็บได้คุณก็มโนว่าจะได้สักแสนล้านต่อปี มโนทั้งนั้น บริหารจัดการรัฐบาลเอาเงินที่งบที่จ่ายซ้ำซ้อนเอาซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนซ้อนเอามารวมกันผลสุดท้ายไม่มีซ้ำซ้อนที่ไหน คุณปล้นตรงๆเลยครับ ปล้นงบ ที่ก็ต้องใช้หนี้ธนาคารตรงๆเลยแล้วเวลานี้คุณก็ปล้นกันเขาเรียกว่าปล้นกลางแดด ปล้นกลางแดดกันตรงๆเลยครับ ซึ่งมันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่และมันผิดกฎหมายอาญาด้วย เขาถึงไม่ปล่อยไง ถ้าปล่อยให้คุณยุบสภา คุณอยู่ไม่ได้หรอก เพราะไอ้มาตราหนึ่งสี่สี่นี่มันมาเร็ว พอมามาเร็วคุณกลิ้งคาสภากันทั้งหมดแล้ว แล้วพอยุบสภาเสร็จคุณจะเอากลุ่มพวกนี้ไปลงสมัครเหรอ มิผิดอะไรกับพรรค ที่คุณเคยทำมาแล้วที่แตกแบงค์พัน ที่แตกแบงค์พันผลสุดท้ายต้องเก็บป้ายไม่ทัน เหมือนกัน นี่ก็กรณีเดียวกันซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในรัฐธรรมนูญหลายฉบับก็ไม่เคยมีอย่างนี้ ในฉบับนี้บัญญัติเรื่องนี้ไว้แล้วคุณก็ ก็ก็ห้าวเป้งไงคุณไม่กลัวเลยเลย คุณไม่กลัวเลยเลยขอให้คว้าเงินมาได้มาใช้ได้ คุณเอาสมองคิดเรื่องสะดือคิดกันแน่ไอ้พวกสสพวกนี้ ผมไม่ไม่กลัวโกรธหรอกครับผมต้องพูดตรงๆอย่างนี้ ใครจะคบกับผมจะคบก็คบไม่คบก็ไม่เป็นไรแต่ผมพูดเพื่อชาติเว้ยเฮ้ย ผมพูดเพื่อความถูกต้องของบ้านเมืองนะคุณนุ
ก็
นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น
ต้องถือว่าเป็นการกระทำที่ต่ำทรามจริงๆนะครับที่ มีสิทธิ์อะไรเอาเงินงบประมาณไปแจกสสคนละห้าสิบล้านเพื่อทำโครงการน้ำคำถามถามว่าสสเพื่อไทยแต่ละตัวมีความชำนิชำนาญในการแก้ไขปัญหาน้ำหรือเปล่า เอาไปแจกคนละห้าสิบล้านเท่ากับเบี้ยหัวแตกคุณก็ไม่ไม่อยากจะบอกแล้วมันจะมีเข้ากระเป๋าใต้โต๊ะพอขอเท่าไหร่เงินห้าสิบล้านไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแจกสสอย่างที่พี่บุรวีบอกครับสสมีหน้าที่ในการที่จะแก้กฎหมาย ไม่ใช่มีหน้าที่ที่คุณจะงบไปทำนู่นทำนี่ได้กฎหมายอ่ะคำถามถามว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณเนี่ย แก้กฎหมายอะไรบ้างที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนหน้าที่คุณคุณทำหรือยังไม่ยุ่งอะไรกับงบประมาณห้าสิบล้านอย่างนี้ที่พี่บุรวีบอกว่ามันจะเข้าปปชสงสัยคงต้องล้มกระดานทั้งพรรคอะครับไอ้สสทั้งร้อยกว่าคนที่เอาเงินไปอะครับ
คือหน้าที่สสเนี่ยก็รู้กันอยู่ เป็นหน้าที่ในการ เป็นหน้าที่นิติบัญญัติเอางี้ ร่างกฎหมาย ร่างกฎหมาย ทำหน้าที่นิติบัญญัติเท่านั้นไม่ใช่ทำหน้าที่บริหาร แต่ก่อนเขายังมีงบสสแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไง
ถูก พี่ คำถามที่ประชาชนสนใจนะพี่บุรวีคือไอ้จุนไอ้จีนเทามาเต็มประเทศใช้คนไทยเป็นนอมินีทำไมคุณไม่หาทางเรื่องกฎหมายจัดการกับนอมินีหรือทำให้มันเข้มข้นขึ้นให้มันรุนแรงมากขึ้น ปัญหาอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองมองไปทางไหนก็มีปัญหาคุณเป็นสสคุณไม่ทำคุณมายุ่งอะไรกับเงินคนละห้าสิบล้านอย่างนี้มันแบบ โอ้เหนื่อย
คือใช้เงินกันเนี่ยโอ้โห ผมเห็นแล้ว นายกแพทองธารเนี่ย <laughs> เวิร์นทัวร์ทุบสถิติโลกไปเที่ยวละร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้านหมดไปเท่าไหร่แล้วเหมือนกันอาเขาก็เหมือนกันอายิ่งลักษณ์อาปูมาอยู่แค่สองปี เดินทางท่องเที่ยวสองร้อยเจ็ดสิบห้าวันทัวร์ต่างประเทศห้าสิบเจ็ดครั้งสามสิบหกประเทศใช้กันเข้าไปคุณไม่เสียดายเลยคุณไม่รักประเทศชาติไม่รักประชาชนเลย เศรษฐามาอยู่ปีเดียว ตอนแรกแต่แต่ไปสิบเจ็ดครั้งห้าประเทศกับอีกหนึ่งเขตเศรษฐกิจคือฮ่องกง หมดไปเท่าไหร่กี่ร้อยล้าน ทั้งหลายทั้งปวงนี่ผมต้องเก็บมาคิดนะ เพราะมันเงินจากภาษีอากรของประชาชนนี่เอาบ้าง เอาอีก แบ่งให้คนละห้าสิบล้านสสที่มีอยู่ประมาณร้อยสิบสอง ร้อยสิบสามคนนั่นเป็นสสเขตปาร์ตี้ลิสต์เขาไม่ให้เขาให้สสเขตเพื่อไปจัดการเรื่องเรื่องนโยบายน้ำจัดการยังไง ผมไม่รู้จัดการเข้ากระเป๋าหรือเปล่า ผมสงสัยเรื่องนี้นะ ผมยังไม่ได้กล่าวหาใครเพียงแต่ว่า คนที่กล่าวหาคุณไม่จำเป็นต้องเป็นผมหรอกปปช.เขากล่าวหาคุณแล้วเว้ย
อืม
เมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา เข้าที่ประชุมปปช.เขากล่าวหาคุณเรียบร้อยแล้ว คุณเตรียมรับคดีนี้ก็แล้วกันอีกอันหนึ่งก็จะไปสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตรงนี้มีคุกด้วย มีคุกด้วย คุณยังไม่ทำก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วขโมยไปแล้วเหมือนคุณขโมยเงินน่ะ คุณขโมยเขามาแล้วแล้วคุณจะคืนยังไงคุณก็ต้องติดคุก ความผิดมันสำเร็จแล้วตามกฎหมายอาญา นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับพรรคการเมืองนี้ผมไม่ได้คิดที่จะมาโจมตีพรรคนี้ ไม่ได้คิดจะโจมตีพรรคไหน
อา
ไปโจมตีเขาทำไมแล้วผมจะขึ้นไปแทนเหรอมันไม่มันมีโอกาสขนาดนั้นเชียวเหรอไอ้พรรคกระจอกง่อยๆเล็กๆอย่างผมอะแต่สิ่งเหล่านี้ที่ออกมาพูดเนี่ยผมติงให้คุณเห็นว่าสงสารประชาชนเถอะครับ สงสารพี่น้องทั้งหลายที่ยากจนไม่มีเงินจะซื้อข้าวสารกรอกหม้อแต่คุณกินเอากินเอา ในสภาเนี่ยเลี้ยงกันมื้อละ สองพันห้าร้อย บาทมื้อกลางวันนะ นี่ผมต้องพูดอย่างนี้ให้เขารู้สึกบ้าง ว่านี่คือประเทศอะไร การจะมาเป็นนักการเมืองคือผู้อาสาคือผู้เสียสละ ถ้าคุณไม่เสียสละคุณมาเป็นทำไม ถ้ามาเป็นเพื่อที่จะหวังรวยจากการเมืองเนี่ยคุณเลิกไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปคิดจะเป็นหรอกครับ ต้องคิดมาว่าเราจะมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนไม่ใช่มาคิดแล้วว่าเอ้ยโครงการไหนมียังวะเฮ้ยวิ่งอันนี้สิวะผู้รับเหมาเฮ้ยอันนี้ติดอันต่ออันนี้สิวะ เฮ้ยทั้งทั้งสภาคิดกันอย่างนี้เหรอ แล้วบ้านเมืองมันจะเดินไปถึงไหน มันก็เป็นวงจรอุบาท มึงทำกันเละเทะฉ้อโกงกันมากมายแล้วก็ทหารก็มายึดอำนาจยึดอำนาจสักพักหนึ่งเขาก็ร่างรัฐธรรมนูญให้คุณไปเลือกตั้งกันใหม่มันก็มาแบบเก่ามาแบบเก่าก็เวียนกันเป็น ลูกโซ่วงจรอุบาทเขาเรียกวงจรอุบาทไง
ครับ
มันกำลังจะกลับมาอีกแล้วนะวันนี้
สสพรรคเพื่อไทยเอาได้เงินคนละห้าสิบล้านร้อยกว่าคนประมาณร้อยคนก็ประมาณ ห้าพัน ล้านโอเคครับ ห้าพัน ล้านก็ถือว่า คุ้มนะครับสำหรับประเทศไทยที่จะล้างน้ำสสพวกนี้ออกไป ทั้งสภาก็ถือว่าคุ้มนะครับส่วนกรณีที่นายกหรืออดีตนายกถ้าคุณเอาเงินประเทศชาติไปเที่ยวเมืองนอกไปเที่ยว ไปเที่ยวเมืองถ้าคุณไปทำงานดีกว่าถ้าคุณไปทำงานเราก็ขอบคุณที่คุณไปทำงานแต่ถ้านายกรัฐมนตรีหรือนักการเมืองสสคนไหนเอาเงินภาษีของประชาชนไปเที่ยวเอาอย่างนี้แล้วกันพี่บุรวีแช่งเลยดีกว่าฮะถ้าคุณไปเที่ยวสิบประเทศก็ขอให้คุณขาเป๋สิบชาติเงินภาษีที่คุณเอาไปคุณเอาขาคุณไปเที่ยวเพราะฉะนั้นชาติหน้าและชาติต่อต่อไปขอให้คุณขาเป๋เพื่อชดใช้เงินที่คุณเอาเงินภาษีประชาชนไปเที่ยวขอแช่งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
คือการเป็นผู้บริหารประเทศนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณไปได้ต่างประเทศ ไปทำกิจการในการบริหารประเทศ ไปได้เราต้องดูว่าความจำเป็นมีแค่ไหนเพียงไร คนที่เป็นนายกมา เอาผมยกตัวอย่างไม่อยากยกตัวอย่างอื่นไกลเกินอย่างคุณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหม ไปต่างประเทศเขาเหมาเครื่องบินก็ได้ เขาอยู่ในช่วงที่เขามีอำนาจ เป็นรัฐาธิปัตย์ ใครกล้าเถียงนะแกไม่เคยสั่งลงโทษใครยิงเป้าใครสมัยก่อนสมัยจอมพลสฤษดิ์ยิงเป้าไปแถวหมดรัฐาธิปัตย์นะมีอำนาจสูงสุด ไปประชุม ยู เอ็น ที่นิวยอร์กนั่งเครื่องบิน เครื่องบินโดยสาร นั่งเครื่องบินโดยสารกับเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศ ไอ้เครื่องบินโดยสารมันก็ต้องผ่านไปแวะที่โตเกียว นะ แล้วก็เครื่องบินก็ต้องจอดเพื่อรับคน นะที่นาริตะ ท่านก็ลงมากินกาแฟ รอเป็นชั่วโมงกว่าจะขึ้นเครื่องบินแล้วก็ฝ่าจะบินไป นี่คือตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งมันมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ที่ที่เราเอามาพูดได้ เพื่อเปรียบเทียบให้รัฐบาลที่มาจากประชาชนเนี่ย ที่มาจากประชาชนได้คิด และประกาศเหลือเกินนายใหญ่คุณประกาศเหลือเกิน รวยแล้วไม่โกง พอมีอำนาจออกนโยบายเอื้อประโยชน์เพื่อธุรกิจของตัวเอง ถูกยึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้านมีคดีค้างอยู่ห้าคดีนะคดีก่อการร้ายอีกหนึ่งคดีห้าคดีเขาลดโทษไปแล้วเหลือหนึ่งปีก็ติดไม่ติดไม่รู้เดี๋ยวฟังศาลวันศุกร์นี้ผมมาเป็นรัฐบาลโอ้โหผมจะทำให้คนจน หายจนภายในหกปีสุดท้ายการบริหารประเทศ ตอนนั้นอ่ะหกปี ผลปรากฏว่าหนี้สินครัวเรือนแม่งพุ่งจีเลย ความสามารถในการชำระหนี้ของประชาชนก็น้อยลงก็อย่างที่เรารู้ จุดปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันมากมายที่ผมบันทึกไว้ นะจะจัดการกับรัฐมนตรีทุจริตคุณจัดการไหมเมื่อคุณไม่ได้จัดการ เพียงแต่ คนที่เขาเขาเห็นแล้วว่ามันเอาเปรียบประชาชนฉ้อโกงประชาชนเขาจัดการนำตัวขึ้นศาลแล้วก็ติดคุกกันเป็นแถว คุณต้องเคารพกลไกของรัฐสภาไม่ใช่คำสองคำก็โอ้ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยบ้านเมืองไปไม่ได้ยึดอำนาจไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเอาให้เป็นแล้วไง ให้เป็นแล้ว คุณก็เอาประชาธิปไตยมาปู้ยี่ปู้ยำกัน คุณไม่เคารพรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ผ่านการทำประชามติจากประชาชนสิบหกล้านกว่าเสียงนะ คนเห็นด้วยสิบหกล้านกว่าเสียงมากกว่าคนไม่เห็นด้วย ผมเป็นคนเคารพ ระบอบประชาธิปไตยเคารพเสียงส่วนใหญ่ เมื่อเขาเห็นด้วยที่จริงเนี่ย ที่จริงเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสารเอ่อกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้สักเท่าไหร่ ผมจะพูดกันตรงๆผมไม่ได้ลงคะแนน เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมไปลงให้กับ ที่ไม่เห็นด้วยเพราะมันมีมามาตราที่ผมไม่เอาด้วย นี่ผมพูดตรงๆแต่พอใช้มาแล้วเฮ้ยถูกใจเว้ยเฮ้ย ถูกใจผมบอกเออผมคิดผิดไปตอน ตอนที่ไปลงคะแนนประชามติ เพราะอะไรรัฐธรรมนูญฉบับนี้รัฐธรรมนูญปราบโกง ตรงนี้แหละที่ผมชื่นใจชื่นสะดือตรงนี้แหละ
ต้องบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกนะครับเรื่องการใช้เงินงบประมาณเปลี่ยนประเภทโดยไปมาตราหนึ่งสี่สี่แล้วที่เอางบประมาณไปแจกเงินนะครับและตอนนี้ก็เอางบประมาณมาใช้เปลี่ยนประเภทอีกแล้วนะครับเรื่องของเรื่องใหม่ที่พี่บุญรวีบอกก็คือเอางบไปแจกสสเพื่อไทยคนละห้าสิบล้านให้ไปบริหารจัดการน้ำไม่รู้ว่าสสเพื่อไทยร้อยกว่าคนนี้มีความเชี่ยวชาญทางด้านน้ำมาตั้งแต่ปีพศไหนนะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายพี่บุญรวีสรุปครับ
คือเรื่องอย่างนี้เนี่ย คนเป็นสสเนี่ย ต้องมีความสำนึกมีความรู้สึก มีจรรยาบรรณ ต้องมีความเคารพประชาชน นี่คุณไม่ได้เคารพประชาชน คุณไม่ได้เห็นหัวประชาชนเลยถึงเขาเอาเงินก้อนนู้นก้อนนี้เข้ามา มาใช้เพื่อส่วนตัวทั้งนั้น ทั้งๆที่สสคุณไม่ได้มีหน้าที่ในการบริหารประเทศ คุณเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ไอ้รัฐบาลก็สั่งกระบวย นายประเสริฐเอาเข้ามาก็เข้าคอรอมอ เสร็จให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติเจริญแล้วมึง เจอคดีกันหมดอำเภอคุกกันทั้งหมดละทั้งพรรคอะ สำนึกบ้างสิครับเกรงใจประชาชนบ้างมองเห็นหัวกูบ้าง มองเห็นหัวประชาชนบ้าง นี่คุณไม่มองเห็นหัวประชาชนเลย เอาเรื่องนู้นก็จะทำเรื่องนี้จะทำเรื่องบ่อนจะทำเรื่องนี้เอาเงินน้ำมาเอาเอาไปคนละห้าสิบล้านห้าสิบล้านสุดท้ายก็คือ ใครก่อกรรมนั้นใครก่อกรรมไว้คุณรับกรรมไปก็แล้วกัน กรรมมีจริงครับ กรรมมีจริงแต่ถ้าคุณไม่สร้างกรรมไว้ขอให้คุณเจริญเจริญ
ครับ
นะแต่ใช่ ถ้าคุณสร้างกรรมไว้ ผมแช่งไว้เลยขอให้ชิบหาย แต่ถ้าคุณไม่ได้สร้างกรรมนะ
ครับ
ไม่ได้สร้างกรรมให้กับประชาชน เคารพประชาชน ดูแลประชาชนเป็นสสที่ดี ผมก็ต้องขอโทษด้วย และขอให้สสที่เป็นคนดีที่ทำเพื่อประชาชน เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ แต่ทำความชั่วเพื่อเอาผลประโยชน์ตัวเองขอให้มันชิบหายชิบหายพูดแค่นี้พอแต่ถ้าคุณทำดีผมขอโทษด้วยและขอให้คุณเจริญเจริญ
ครับ
สรุปแค่นี้พอ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญรวี ยมจินดานะครับขอบคุณครับพี่ ครับ
สวัสดีครับ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานในร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบสิบปีซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากออ ยอและคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์